วันนี้วันที่สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดกันยายนก็ ผมอยู่งานแม่ทุมครับ ข้างหลังนี่คือพวงหรีด พวงหรีด หุ้ย
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ nong franky นะครับวันนี้ผมอยู่ยาทุม
นี่อะไรเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย
นี้ดอกไม้เต็มเลย
พวงหรีด
เป็นพวงหรีด
เต็มเลยใช่ไหมเยอะแยะไหม
เยียบเลยเยอะแยะมาก แสดงว่ามีคนรักพวงหรีดของผมเยอะแยะมากเลย่
อืม ไม่ใช มีคนรักย่าทุม
รุนรักหน้าผมเยอะแยะมากเลย
ไหนดูดิมาดูดิเดินไหนเดินดูดิไงบ้าง ดูไงดิดูไงดิ โอ้โห
ตอนนี้ลมแรงนะครับ
อืม เดี๋ยวครับดูดิมีอะไรบ้าง
ไม่ใช่เอาไปเกี่ยว หรือว่า
อืม สวัสดีครับ
ไม่เหงาคนเพื่อนเยอะก็อย่างนี้แหละ สวัสดีเจ้า มาคนเดียว
สวัสดีครับ
มาคนเดียวคนเดียว
สวัสดีครับ
อ่าถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เป็นอันนี้เป็นวิดีโอครับ อันนี้ครับถ่ายไลฟ์สดใช่ไหม
อันนี้ไลฟ์สดครับ
อ่า ไม่มีการนิ่งครับเพราะว่าเคลื่อนไหวตลอดเวลา
เออ คนคนเพื่อนเยอะก็อย่างนี้แหละใช่ไหมเนี่ยล้นหลาม
โอเคพร้อมครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้
ใช่ครับใช่ครับ
ที่คนส่งอาหารพี่ที่ตอนประกวด นี่ตอนที่ฟื้นนะ
แข็งแรงพี่ แข็งแรงไหม
แล้วจะแถกไปไหนเนี่ย
บาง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 เวลา บางเวลาก็อ่อนแอบางเวลาก็แข็ง
บางเวลา ตอนนี้ตอนนี้รางยาว
โอ้ตอนนี้ยาวเลย
ครับ
ระวังตกราง
ช้างจุดธูปกัน
พ่อทำให้
อ่า
พ่อทำให้
ใช่
เปียบเลยอ่ะ
จริงๆอ่ะฉันอยากจะเอา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ได้ไม่หมายถึงเนี่ยอยากจะเอาอันนี้ลงไปมากเลยอ่ะ
ได้ยัง
ได้แล้วพอแล้ว
ได้แล้ว
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยปล่อยเขาไป
เขาต้องมาไว้ใกล้กันไม่ใช่เหรอ เขาต้องมาไว้ใกล้กัน
อ่าสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีทุกคนด้วย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแก้วน้อย เอาหนมไหมพี่ดาวกินหนมเอาหนมเอาหนมไหมนี่ไงหนมเอาไหมคะ
ไม่เอาไม่
ไม่เอา
ไม่เอาแบบไม่สนเลยก็หากันตาย
ร้องเพลงร้องเพลง พี่ก็ร้องเพลง
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานวงดนตรี The Impossible
เฮ้ยยังไงเนี่ยวันนี้มาเร็ว
วันนี้เสร็จจากเวิร์กพอยต์แล้วรีบมาเลยพ่อด่า
เออมาข้างนอกมาได้
จะได้มีพยาน
แล้วตบมือด้วยตบมือด้วย
เอจุฬานนท์ที่อยู่กองกิจการอ๋อเอ
ห้าสี่สามสอง
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเอ๊มาเอ๊มาเอ๊มา โอ้ย
พ่อคะสบายไหมคะพ่อ สบายไหมคะ
สบายนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมกำลังยุ่งธุระอยู่
ยุ่งงานยุ่งงานอยู่ตอนนี้นะคะพ่อเซอร์ไพรส์เขาบอกว่ายิ่งกว่า The Impossible เลยค่ะมา วันนี้มาเร็วค่ะวันนี้มาทันสุด
ดีมากดีมากดีมาก
เชิญไหว้แม่ก่อนนะคะเดี๋ยวเชิญไหว้แม่ก่อนนะคะ นั่นน่ะขอดอก
แปดปีเต็มเต็ม
ไหว้แม่ก่อน
ใช่ไหมไม่เจอจนหนูเป็นสาวเป็นเป็นผู้จัดใหญ่ไปเลย
โอ้โหสาธุค่ะ
ใช่ไหม
แบบหลายเป็นสิบปีแล้วค่ะ
ใช่เป็นสิบปีเลยนะคะ
สวนสิบด้วย
ตั้งแต่ยังไม่มีลูกไม่มีลูกด้วย
ไม่ได้แล้วเกินคนตาเกินไม่เกินละ
เกิน เกินแล้วใช่ไหม
แล้วมาแล้วไม่ยืนขวางทางแล้ว
เออระยะนี้เจอบ่อยเหลือเกินนะตามงานศพเนี่ย
เออ นะ
สองอาทิตย์
อ้อยมามานี่อีกเออ หวังว่าไม่ต้องไปเจออีกนะ
เจองานอื่นบ้าง
พี่สวัสดี
สวัสดีครับ เป็นไงไม่เจอเลย ไม่อยู่ ไม่แล้ว
ช่วงนี้ว่างงานเลยครับ
เหรอ ถึงว่าไม่เห็นหน้า
รอคนจ้างอยู่ สาม สวัสดีครับพี่อุ้ยครับ
สวัสดีครับ
ผู้กำกับ เป็นคนที่เอาตลกมาลงทีวีรุ่นแรกๆเลยใช่ไหม
อ๋อใช่
ประมาณนั้นเลยนะ
ก็ประมาณก็ไม่ถึงรุ่นแรกหรอก แต่ว่าก็เป็นรุ่นที่เยอะ
ป้าป้า
อ่าตอนนี้คือคุณสุธิตานะครับ
คุณอุ้ยอ๋อคุณอุ้ยนี่เอง
เป็นคนแถลงข่าวให้ดิฉันค่ะ
เลย
เอาไม่ใส่หน้ากากกัน
โอ้
ค่ะ พวกเราพวกเราเช็คกันเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็อยู่กันแค่นี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็
งั้นมามาด้วยกันเลยกำลังให้พูดถึงแม่อยู่ เออ
แม่จ๋าเหรอ
พูดพูดพูด
พูดถึงแม่พูดถึงแม่
ไม่พูดแล้ว
เดี๋ยวน้ำตาไหล
ตลอดเวลา
อยากพูดเลยเดี๋ยว
นี่ใส่ชุดแบบว่าใส่ชุดไว้ในรถห้าวันจะมาจะมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำสีก่อนแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอืมแล้วก็พูดกับทุกคนนะว่า มางานแม่ทุม
ยังไปยังไปหาแม่ยังไปไปแล้ว
นี่เข้ามาข้างในข้างในเออ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้างาน เออ เอาไม่เข้าแบบไม่ทันหรอกไม่เป็นไร
ยื้อยื้อยื้อ
อ้างอยู่นั่นแหละไม่
แล้วก็บอกว่าบอกทุกคนว่ามางานแม่ทุม
อืม
ไม่ได้บอกว่ามางานอะไรมาหาแม่ทุมมางานแม่ทุม
ใช่
แล้วก็แบบจะดูแต่ภาพสวยๆตลอดเวลา ก็ยังอยู่ในใจเหมือน
ให้กำลังใจพ่อ
ไม่เจอก็คือจุดเหมือนอยู่ในใจไม่ได้ไปไหน
อืม
เรายังอยู่ด้วยกัน
แล้วก็มีเพลง
อยู่ข้างบนหรืออยู่ตรงนี้ก็จะแบบ
ฟังตลอด
อืม
แม่เป็นยังไง
เดี๋ยวพวกเราก็จะนัดทานข้าวกันเหมือนเดิมเหมือนที่แม่เคยทำให้พวกเราแต่แม่แม่ไม่ต้องห่วงแล้วเพราะต่อไปนี้พวกลูกๆนี่ทำอาหารเก่ง ยิ่งยุคนี้ยุคโควิดพวกเราไม่ได้ออกไปทานข้าวนอกบ้านเลย เราก็จะทำเหมือนที่แม่เคยทำค่ะ ลูกๆก็จะแบบเหนียวแน่นกันยิ่งกว่าเดิม
ใช่ จะต้องรักกันมากกว่าเดิมเนอะจะต้องช่วยเหลือกันมากกว่าเดิม
ใช่
อย่างที่แม่แบบว่าบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่รักกันแล้วจะใครจะมารักพวกเองวะ
ใช่ ต้องกินข้าว
ตอนนี้ตอนนี้เครื่องบินเข้านะครับ ก็ขอหยุดสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรเสียงได้เสียงได้เสียงได้
เสียงได้เสียงได้
เสียงได้ตลอดนะกล้อง
ไปถ่ายละครเนี่ยเทคใช่ไหมเทคอ่า
อันนี้ไม่ต้องเทค
อันนี้ไม่ต้องอันนี้สบายสบาย
เรานี่ไม่ไปเข้าป่าเข้าเขา
อ๋อตอนนี้
มีเหตุให้ต้องดึงตัวลงมาตลอดเวลา
ตอนนี้ตอนนี้ก็มีงานของช่องเจ็ดเข้ามาก็เลยต้องลงจากเขามา
ดีแล้วค่ะ
มาเล่นหรือมากำกับ
มามาเล่นกับเขียน
อ๋อ
เออแล้วทำไมหนูไม่ได้เล่นล่ะ
เขียนเขียนเขียนหนูสองคนใส่เข้าไปด้วยอย่าลืมไปสามคนเลยดีกว่า
แล้วเขียนถึงหรือเปล่า
ต้อง
เออ
เอาทำอย่าง
ไม่
acting ได้
นี้ได้ยังไง เรื่องอะไรคะทำไมทำไมยังไม่
นี่
มันต้องมัน
ถึงสุธิ
มัน
acting coach ก็
ตาคะ
มันก็ขึ้นอยู่กับทางบริษัทเราแค่เป็นคนเขียน
อยู่
หรือว่าต้องไป cast เหมือนเรื่อง
นำ
ใช
แรกที่
เหนอนิดนึง
่
<laughs> เดี๋ยวจะไป cast
เอาเดี๋ยวนี้ต้อง cast กันแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวงั้นก็ฝากถึงผู้จัดที่เขียนให้คุณสุริยันด้วยนะคะ
อ่า
ว่าเดี๋ยวสุธิตาจะไป cast เหมือนเดิม
อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าเอ่อมีบทหมอดูก็อย่าลืมหมอดูแท้ๆอย่างโยโกะ
โยโกะด้วยไหมคะโยโกะจะ cast เป็นอะไรดีคะ
นักพยากรณ์ตัวจริง
อ้าวถ้าอย่างนี้เราก็ได้ได้ไปทานข้าวหม้อเดียวกันบ่อยๆ
ได
ไม่ได้ขึ้นข่าวแล้วต้อ่งลงมาทำงานกันเพราะเดี๋ยวถ่ายไม่ทันใช่ไหม
้ ใช ใช่ ใช่แล้วตอนนี้ก็จะไปอยู่แถวแถวนี้แหละแถวแถวหนองจอกแถวแถวอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมีเหตุอะไรเดี๋ยวถ่ายไม่ทัน
อืม
มาทำสวน
หนองจอกก็บ้านแม่ดิ
ก็ใช่ไง
ใช่ไหม แม่มาจากหนองจอก
จะมาจะมาทำสวนลำไยอยู่แถวเนี้ย
โอ้
หูมหาเศรษฐี
ลำไยกลางกรุง
อ้าวเอามาด้วยเหรอคะ
มหาเศรษฐี
เอามาค่ะ
สุดยอด
อุ้ยแล้วหนองจอกแล้วกี่ไร่เนี่ยจะปลูกลำไย
ก็ โอ้ยปลูกปลูกไม่เยอะหรอกปลูกสำหรับให้พรรคพวก
อุ้ยไม่กี่ต้นก็
ปลูกทาน
ปลูกก
หลายแล้วนะ
กันเองสวยๆ
ินปลูกกิน
ปลูกทานกันเองสวย
ปลูกกินนี่ก็เยอะแล้วนะ
ขายก็ไม่ขาย
ๆนั่นไงยิ่งกว่ารวยอีก
ยิงยิง
เออ
อ่ะ
ยิงยิง
ยิงยิง
ไม่กิน
อืมเดี๋ยวจะทำแบบว่าเตรียมกระจาดไปตากลำไยแห้งเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวขออนุญาตพาสุธิตาเนี่ยไปจุดธูป
จ้ะ
จ้
ไหว้ไหว้
ได้
า
พระแล้วก็ไหว้แม่หน่อยนะคะ
ได้ได้ ได้
โอเคจ้าแล้วเดี๋ยวเจอกันจ้ะ
ขอบคุณมากนะคะ
พูดถึงแม่
ครับก็
เจอวันแรกเป็นไง
เจอพี่ทุมวันแรกเหรอโอ้โหจำยากมาก
<laughs> โอ้โหกี่ปีเนี่ย กี่ปีแล้ว ช่างมัน
ตั้งแต่ ปีสอง สองยี่สิบกว่าละสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่าเข้าวงการก็เจอกันแล้วไงแล้วก็ ส่วนใหญ่เราก็จะไปพึ่งอาศัยท้องฝากท้องที่บ้านเข้าไปเมื่อไหร่นะครับจะมีกับข้าวในวางเต็มโต๊ะเลย
ที่บ้าน อืม
คำแรกที่ ที่พี่ทุมเขาจะถามมึงแดกอะไรมาหรือยัง
นี่คือสุภาพของแม่เป็นคำที่
ซึ่งเป็นคำที่แบบทุกคนยินดีและดีใจมากไม่รักไม่พูดครับ
ถ้า ถ้าไม่รักจะไม่พูดอย่างนี้นะเออแล้วก็เรียกแม่แม่เรียกแม่เรียกพี่อุ้ยว่าไง
ไอ้เฮียอู เขาจะเป็นคนอย่างนี้แหละครับแล้วก็สนิทกันมากแล้วก็เป็นแบบพี่น้องที่รักดูแลกันมาตลอด การงงการงานอะไรถ้ามีเนี่ยต้องเรียกหาเราให้เราได้มีงานในช่วงที่เรางานน้อยหรือถ้าไม่มีงานนี่ก็จะเรียกมาดูแลมา ช่วยเหลือตลอดเวลาซึ่งเป็นพี่สาว ที่สุดยอดมากรวมทั้งพี่ชายก็คือคุณหลองขมูลคดี ซึ่งซึ่งรักกันมาก็ร่วมสี่สิบปีแล้วนะครับ ก็ยังติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาแม้ปัจจุบันนี้ก็ยังถ้ามีไลน์มีอะไรเราก็ ฮัลโหลตอนเช้าสวัสดี Good Morning อะไรอย่างนี้กันทุกเช้าอยู่แล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเราก็ต้อง ดูแลกัน นะครับแล้ว
อยากบอกแม่ข้างบนว่าไง
ก็ช่วงนี้ก็ขอให้แม่ พี่ทุมไปสู่สุคติ ไปเป็นนางฟ้า แล้วก็ดูแลลูกหลานต่อไปขอบคุณครับ
ครับ ดูข้างหลังดูข้างหลังดูข้างหลัง ผมว่าพรุ่งนี้มีเต็นท์แน่เลยอ่ะ วันนี้แค่วันนี้สองเต็นท์แล้วนะ
ครับ เยอะมากเลย
คนรักเขาเยอะมากเลย
เยอะมาก
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
เห็นตรงนี้ปุ๊บรู้เลยว่าใครครับไม่ต้องถามว่าเอ๊ะใครนะนั่งถักโครเชต์อยู่
ระวังรอไง
<laughs>
แล้วก็ยืนข้างหลังย่าทำไม
สวัสดีครับคุณเร็วสวัสดีครับสวยกันเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวยสวยสวย
สวัสดีค่ะ
ไม่เอาดิทำดีๆทำดีๆทำดีๆ
ท่าใหม่อ่ะ ได้ก็ได้
สำเนาถูกต้องอ่ะเนาะ ทั้งความแสบด้วยนะ
คุณอรุณภาวิไลครับ อิ่มอิ่ม
เพลงเพราะมาก ทำให้น้ำตาไหลได้
เมื่อกี้พี่วินัยร้อง น้ำตาแสงใต้
เนาะ
เพราะมาก
นี่คือ เพลงที่แม่ชอบใช่ไหมครับหรือไง
แต่ว่าโทรศัพท์ป๊าป๊า
อยู่นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาไปให้ สวัสดีครับ
ทางนี้ได้อยู่นะคะ ทางนี้ได้อยู่ค่ะแม่ แม่ วันนี้ลูกสาวไม่มา เขาไม่ เปลี่ยนกัน
ตัวอะไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไหวครับไม่เป็นไร
รูปเลยค่ะเอาแม่หน่อย
ฮะ ที่อยู่ไม่เป็นไรไม่แก่ ปวดที่ ปวดอย่างอย่าง
เยอะ
นะ ไม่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 เอาลูกมาแนะนำป้า
แก้ว
ครับ ไม่ต้องแนะนำเลยลูกมันนะ
แนะนำตัวเอง
ไม่ไม่ต้องแนะนำ
นี่แหละพระลงวันนี้ละ
แปดนายร้อยตำรวจรุ่นยี่สิบสี่และโรงเรียนวัดบวรนิเวศรับเป็นเจ้าภาพทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญพลตำรวจเอกปรุงบุญพดุงอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้เป็นประธานใน
ไม่ใช่โกโก้นะ
จีนแดงจีนแดง พันกว่าบาท แต่ work
ไอ้นี่ก็คมนะเนี่ยที่ตั้งอยู่ข้างพระนะ
อันนี้ของแท้ของแท้
โอ้โห
อันนี้ของปลอม
โอ้นี่เก็บเก็บเป็นไฟล์ไว้ big เลย big ไฟล์
ลงใน YouTube ครับ
เออเหรอ
ครับ
ไลฟ์สด
เพลงเพราะมาก คนลุก
เขาบอกว่าแม่ก็ชอบ
ครับ
แม่ก็ชอบเพลงไม่ยอดรัก
ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญ
เอานี่ด้วยนะเอาวันดีเพื่อนรักอ่ะอาจารย์นี่ด้วย อาจารย์ยืนฮะนี่
โอเคครับ
โอเคครับ สาวหวานสาวหวานหลายคน
คนตำรวจเอกอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลย
โอเคดีละดีใจด้วยดีใจด้วย
แต่ว่าเดี๋ยว เป็นกำลังใจค่ะแต่หนูร่วมทำบุญพอดีมารถอีกคันเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจากขอบใจมากครับเชิญข้างบนเลย
เป็นกำลังใจแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณมากไม่ร่วงนะ ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรค่ะยังสดใสอยู่
ขอบใจมากจ้ะน้องขอบใจมากจ้ะเดินเราเชิญข้างบนเลยจ้ะ
ที่เราสั่งใครไปข้าว ไอ้
มาเชิญค่ะ มาจากยุ้ยนี่แหละเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปนั่งตรงอาแต๋วอาก้อยเลย เหมือนกัน
ไหว้แม่ไหว้แม่ก่อน
พี่หน่องเชิญนี่ก่อน เชิญค่ะป้าตอมเชิญค่ะ
มาฟังสาวๆแอบคุยกัน
ฮะอะไรคะ
แอบฟังยังไง
คุยกันไม่มีความสามารถ เล่นใหญ่กันมากเลยคุยกันแบบใหญ่โตมาก ตลอดเลย ไหนคะทำกิจกรรมมาวัดตรงไหนคะ ใจเย็นกับพี่เอตรงนี้ก็ได้ ถ่ายรูปเอาคุณย่าไป
เก้าปี
เออ
งานศพไอ้บ้า
วันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง โฆ สังฆังนะมามิ คืนนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ทุกประการ คืนนี้เป็นคืนที่ห้า และจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมต่อไปอีกหนึ่งคืน คือวันพรุ่งนี้ มีพิธีสวดพระอภิธรรมสองชุด ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที และเวลา สิบเก้านาฬิกา กำหนดกำหนดพระราชทานเพลิงศพในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ฌาปนสถานกองทัพอากาศเมนหนึ่ง ในนามของคณะเจ้าภาพประกอบด้วย
เป็นไง
สามีบุตรธิดาพร้อมครอบครัวเขาวงกดี
สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณเตรียมทหารรุ่นแปด นายร้อยตำรวจรุ่นยี่สิบสี่ และโรงเรียนวัดบวรนิเวศที่กรุณารับเป็นเจ้าภาพในคืนนี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมในครั้งนี้ หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ทางคณะเจ้าภาพขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอขอบพระคุณค่ะ
ทั้งแม่ทั้งน้อง
ห่วงเลยเนาะ ห่วงเลยนะวัยมันถึงกันเนี่ย ใช่ไหม
กรอบแกรบกรอบแกรบวันนี้ก็ว่าจะมา
เรื่องสวรรค์นะ
โชคดีนะโชคดีนะน้องนะโชคดีตลอดไปนะ
ครับ นี่คือวัดบวรนิเวศ เวลาที่
อ๋อนี่พวกนี้ในร้อยครับ
มันออกได้ร้อยร้อย
ทำไมวะ
เป็นกลุ่มนักเรียนในร้อยครับรุ่นรุ่นไหนครับ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
เจ็ดมหารุ่นแปด
มหารุ่นแปด
ตัวตัวสูงนั่งกลาง
แค่เดี๋ยวฝากที่ฝาก มือถูกความรถไฟเลย
โรงพยาบาลตำรวจยังไม่เปิดนั่งยังไม่เปิดเล่นๆไม่ใช่นั่งเล่น อ่านหน้ากากออกนิดนึง
เอาตัวเล็กนั่ง
นี้ก็ได้นะครับ
เชิญผู้ใหญ่กว่านี้ไหม ผู้ใหญ่แล้ว แล้ว ผู้ใหญ่แล้ว
นี่ไงพี่นุชพี่นุช
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นี่
แข็งไหมเข้มแข็ง
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะจ๋า
มาไปคว้าเพื่อนรักจะเป็นภรรยา
พี่ติ๋มเป็นเพื่อน
เรียนหนังสือตั้งแต่ปหนึ่งมาด้วยกัน
พี่ติ๋ม
อนุบาล
ปล่อยให้หลุดได้ไง
ฮะ
ปล่อย
ตอนนั้นไม่ไม่คิดไง สมองไม่มีบังเอิญโมดมีสมองมากกว่า
เป็นเพื่อนพี่ติ๋มเลย
เพื่อน
วันนี้ อย่าพร้อมกว่านี้นะคะอย่าพร้อมกว่านี้
เนี่ย
ก็จะชุดสองเข้ามาแล้วเดี๋ยว
ถ้าเขาเริ่มตรวจจะลงไปสามกิโล
นี่ถ่ายรูปให้อาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว ป๊อปป๊อป ป๊อป ป๊อป
ของพี่เอกมาแกง
ใช่ที่ที่ตัวใหญ่กล้ามาก
ไปมาให้พี่
เกมทำไมเมื่อกี้ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินบอกน้องว่าไง
อ๋อ บอกว่า bye bye
อ๋อ
อ๋อเปล่าบอกแม่ไม่สบายแล้วดีแล้วเออนะ หมดเคราะห์เขาเรียกว่า หมดกรรมเสียที สาธุ
ไม่เห็นเนาะ ได้ค่ะ
อายไหมยังดูสาวอยู่เลยเนี่ยอายไหม ยังสาวอยู่เลย
ได้อยู่พ่อนี่
ไอ้เอ๊ออกไป อันนี้ยังมาแล้วแล้วแล้วเอาไว้รวมรวมรวม รวมรวม แม่ถ่ายแม่ถ่ายแม่ถ่ายพร้อมพร้อม พร้อมค่ะหนึ่งสอง สอง